ท่านวันนี้ฉันอะไรมาเมื่อเพล
เมื่อเพลก็ฉันข้าวเปล่ากับแกงเขียวหวานปลา สลิดทอดแล้วก็มีไข่ต้มอีกหนึ่งฟอง
ดีเลย อันนี้คุณภาพอาหารก็ได้ครบหลักโภชนาการมีทั้งไข่ต้มมีทั้งปลา มีข้าวคาร์โบไฮเดรต ไขมันมีครบตอนนี้เราต้องไปหากิจกรรมอะไรทำเพื่อเผาผลาญร่างกายหรือว่าเผาผลาญแคลอรี่ของเรา ด้วยการ คิดซิจะไปไหนดี
เราก็ไปหาทำกิจวัตรประจำวันของเราเพื่อจะได้เผาผลาญแคลอรี่ในร่างกายเรา เราจะได้ไม่ต้องอ้วน เราไปช่วยกันทำกิจวัตรประจำวันกันเถอะ
ก็ดีเหมือนกันถ้างั้นเราไปหากวาดวัดกวาดขี้นกตรงนี้กันดีกว่าจะได้ออกกำลังกายไปในตัวไปกันเลย ท่านเจวิธีนี้มันก็ดีนะ เราจะได้ห่างไกลโลกด้วยได้ออกกำลังกายด้วยเพราะว่าเราวิ่งไม่ได้เนาะ
ได้
เราก็ต้องใช้เวลานี้แหละกว่าเดี๋ยวไปยกนู่นกันสักหน่อยไปไหม
ไป
เสร็จก็ว่าไปขนาดตรงเนี้ยแต่มันก็ได้ออกกำลังกายนะ ก็ดีไปอย่างดีกว่าเรามานอนเฉยๆห่างไกลจากโลกด้วย เนี่ยเห็นไหมแค่นี้เราก็สามารถออกกำลังกายได้แล้วเนี่ยอย่างน้อยวันละ30 นาทีเราก็ได้ยืดเส้นยืดสายได้ขยายกล้ามเนื้อไม่ต้องมากินแล้วก็นอน ห่างไกลโรค ต่างๆที่จะตามมา เพราะสุขภาพดูแลได้
ด้วยตัวเราเองเจริญพร
เจริญพร